จังหวัดลพบุรีทุ่งทานตะวันแปลงแรกของฤดูกาลบานสะพรั่งเชิญชวนสัมผัสเสน่ห์เกษตรวิถีไทย ชมความงามตระการตาที่ไร่จำรัสต้อนรับวันหยุดยาวนี้วันนวมินทรมหาราช ทุ่งดอกทานตะวันแปลงแรกของจังหวัดลพบุรีบานสะพรั่งเชิญชวนนักท่องเที่ยวสัมผัสความงามของทุ่งทานตะวันแปลงแรกที่กำลังเบ่งบานเต็มท้องทุ่งสีเหลืองอร่ามสุดลูกหูลูกตาณไร่จำรัสเฟสสองในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวยาวต่อเนื่องถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวสัปดาห์นี้วันนวมินทรมหาราช นักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวต่างทยอยเดินทางไปเก็บภาพความประทับใจและเพลิดเพลินกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรกันอย่างคึกคัก ซึ่งนายรัฐพล ธุระพันธ์ นายอำเภอเมืองลพบุรีได้นำสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวทานตะวันแปลงแรกของจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นการเพาะปลูกทานตะวันนอกฤดูกาล ปกติจะบานช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมของทุกปีซึ่งทุ่งทานตะวันแปลงนี้มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร โดยทุ่งดอกทานตะวันของคุณจำรัสอินเผือกเกษตรกรผู้มากประสบการณ์วัย ห้าสิบสี่ ปี ใช้พื้นที่กว่า สี่ ไร่ปลูกทานตะวันเพื่อการท่องเที่ยวแบบเกษตรวิถีไทย ซึ่งจะมีฉากหลังเป็นภูเขาสามลูกสุดอลังการไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามของดอกไม้สีทองเท่านั้น แต่ยังมีทัศนียภาพอันโดดเด่นที่ยากจะหาที่ใดเหมือน โดยมีเทือกเขาที่สลับซับซ้อนถึงสามลูกได้แก่เขาจินแล เขากระดึง และเขาโหนกงัว เป็นฉากหลังสุดอลังการตัดกับท้องฟ้าสีครามทำให้ภาพถ่ายที่นี่สวยงามและมีมติที่ไม่ซ้ำใคร นักท่องเที่ยวจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เงียบสงบและงดงามราวกับภาพวาดจากธรรมชาติ และสัมผัสความงดงามของทุ่งดอกทานตะวันแรกของฤดูกาลพร้อมเรียนรู้เรื่องราวของพืชเศรษฐกิจที่สร้างทั้งความสุขและความยั่งยืนให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะฉากหลังมีความสวยงามไม่ผิดหวัง ซึ่งถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรทั้งด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเมล็ดทานตะวัน โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีค่าเข้าชมเพียงคนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น มีที่จอดรถให้ฟรี พิกัดใน Google Map ไร่จำรัสเฟสสอง สำหรับดอกทานตะวันไม่ใช่แค่ความสวย แต่ยังมีประโยชน์หลากหลายจากทานตะวันพืชเศรษฐกิจที่ยั่งยืน สำหรับการปลูกดอกทานตะวันแปลงนี้นอกเหนือจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้คนให้มาเยือนแล้ว ดอกทานตะวันยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีประโยชน์หลากหลายและสนับสนุนการเกษตรอย่างยั่งยืน เป็นพืชน้ำมันคุณภาพสูงเม็ดทานตะวันสามารถนำไปสกัดเป็นน้ำมันทานตะวัน ซึ่งอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน เช่นกรดไลโนเลอิกที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด และยังใช้ในการผลิตอาหารสัตว์ กากเมล็ดทานตะวันที่เหลือจากการสกัดน้ำมันเป็นผลพลอยได้ที่มีโปรตีนสูง สามารถนำไปผลิตเป็นอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพ เป็นแหล่งอาหารสุขภาพ ต้นอ่อนทานตะวันเป็นที่นิยมอย่างมากในกลุ่มผู้รักสุขภาพ เพราะมีโปรตีนวิตามิน A บี สอง E D K และสามารถต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยบำรุงสายตาผิวพรรณและชะลอความชรา อีกทั้งทานตะวันยังเป็นพืชเพื่อการฟื้นฟูดินมีรากที่ลึก ช่วยปรับปรุงสภาพดินให้มีความร่วนซุยและเพิ่มฮิวมัสให้กับดิน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น เหมาะสำหรับการปลูกพืชหมุนเวียนในรอบต่อไป ทั้งนี้นายรัชพล ธุรพันธ์ นายอำเภอเมืองลพบุรีได้กล่าวเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมทุ่งทานตะวันบานที่ลพบุรีโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตฉายหัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
ลพบุรีเมืองนี้มากมีตำนาน คนเก่าเราขานรุ่งเรืองมานับพันปี ก่อนยุคสุโขทัยสมัยทวารวดี หลักฐานยังมีปรางแขกแต่สามพระการ ลพบุรีเมืองนี้ก่อนเคยใหญ่โต ชื่อเมืองละโว ชาติของครอบครองมานาน วัดมหาธาตุปรางสามยอดเห็นเป็นพยาน ขอมทิ้งถิ่นฐานจึงตกทอดมาเป็นของไทย
มีความประทับใจมากครับ เนื่องจากว่าปีนี้อำเภอเมืองของเราเปิดด้วย ไร่ ลุงจำรัดนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ในมีมีวิวที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็ชื่นชมเจ้าของที่ได้ทำเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีของเราได้มีชื่อเสียง เห็นแล้วก็ชื่นใจครับ ครับสำหรับ ช่วงของ ทานตะวันท่านคงทราบนะครับ ว่าเป็นอยู่ในช่วงฤดูหนาว แปลงนี้เป็นแปลงแรกของอำเภอเมืองลพบุรี แล้วก็ ระยะการบานของมันเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่ที่ประมาณสิบวันนะฮะสิบวัน ต่อจากนั้นก็จะมีแปลงอื่นๆเกิดขึ้นไปเรื่อยๆนอกจากที่เรามีทานตะวันแล้วเราก็จะมีคอสมอสนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันจะไปสิ้นสุดต้นเดือนมกราเพราะฉะนั้นเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับช่วงนี้ครับเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมทรัพย์สินเงินทองมาท่องเที่ยวที่อำเภอเมืองลพบุรีของเรานะซึ่งเราได้นโยบายรัฐบาลครึ่งพัดแล้วนะครับครับ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทานตะวันมีหลากหลายนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าไว้บริการพี่น้องประชาชน นอกจากนั้นก็มีห้องน้ำห้องส้วม ซึ่งเจ้าของจัดไว้ให้ฟรีนะครับ สะดวกสบายครับไม่ต้องกังวล แล้วก็มีสถานที่จอดรถ มีพื้นที่ให้พวกเราได้เดินเที่ยวชม มีจุดเช็คอินนะครับ ให้พวกเราได้ ถ่ายภาพเก็บไปเป็นที่ระลึกครับ